หนูทำอะไรคะ
หนูยกหน้าแหละ
อ๋อ โอ้ยกหน้ากันเลย
หนูได้เป็นพี่อัตัดเด็ก ไป เราไปทอดประเทศเป็นชาติหาเป็นที่ใต้ที่ไหน
แล้ว CELINE ทำไมมานอนตรงนี้อ่ะ นั่งเก้าอี้คนเดียวเลยเหรอ เฮ้ยตาเขาเอาอะไรอ่ะเอานกมาตากแดดเหรอ ไปดูนกกันเร็ว CELINE เนี่ยตาเขาเอานกอ่ะนกเขามาตากแดดเร็ว มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนกเขามาตากแดด
โอ้ยทุกวันเลยพ่อ
ได้เห็นนกใกล้ๆแล้ว ได้เห็นนกกันใกล้ๆแล้ว
นี่มันไม่กินอาหารน่ะ
นกตาเขาเอาตกมาตากแดดเหรอ
เขาไม่กินน้ำจะกินอาหารอันนี้
มันจะร้องไหมมันจะร้องยังไงนะ
เขาจะซับ
นกเขามันร้องไงนะลูก
เอ้ยมันขี้อ่ะ
ขี้เยอะเลยเหรอ เซร่านกเขามันร้องยังไงนะ
มันไม่ได้หาสามอันนี้อ่ะ มันไม่ต้องไม่กิน ไม่กินน้ำด้วยคุณพ่อ ตอนนี้ไม่กินอาหารไม่กินน้ำไม่กินข้าวสามนี้
เฮ้ย
เขาไม่กินข้าวเขาไม่กินข้าว เขาไม่กินน้ำด้วย
โอ้ยหลายตัวเลย
มันจะกินข้าวไหมเนี่ย
เฮ้ย มันกระพือปีกเหรอ มันจะบินเหรอ
ไม่บินแต่ว่ามันออกไม่ได้
อ๋อมันออกไม่ได้เพราะมันอยู่ในกรงของคุณตาใช่ไหมคุณตาเขาเลี้ยงไว้
ใช่ ตอนนี้เขาไม่กินอาหาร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 เขาไม่กินน้ำ
ซีอย่าไปจิ้มมันนะ
ไปตีมองสิ วันนี้ โห วันนี้
เฮ้ยมีตัวนี้มาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกีตาเลยอะ โถจะหมดแล้วจะหมดแล้วตอนนี้ไม่กินอาหาร
จะหมดยัง
ไม่กินอาหารสามอันนี้แล้วนะคะไม่
เหลืออีก3 กรง
กินข้าว ตอนนี้เขาไม่กินอาหารเขาไม่กินอาหารเขา ไม่กินน้ำ
เสร็จแล้วคุณแม่เขาจะทอดไข่แจ้
ใช่
ให้น้องกินอ่ะ
ไม่กินข้าวไม่กินข้าวไม่กินข้าว มันไม่กินน้ำ
ก็ต้องสดดิ
มันไม่กินข้าวด้วย
ก็หยิบมาเลยจากรัง
มันไม่กินข้าวไม่กินข้าวมันไม่กินข้าวมันไม่กินข้าว มันไม่กินข้าวมันไม่กินข้าวมันไม่กินน้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันพือปีกมาเลย
ตอนนี้ไม่กินข้าวไม่กินน้ำ
โอ้โหเซล่านับซิมีกี่ตัวเซล่านับซิ
ไม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่นับใหม่นับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
เอาใหม่ทีละกรงซิเอาใหม่เนี่ยครบแล้วครบแล้วครบแล้วหมดแล้วหมดแล้วอันสุดท้ายแล้ว นับค่อยๆนับเดือนทีละอันเลยชี้ทีละอันเลย
อ่ะนับหมดนั่นถูกให้รางวัลเลยอ่ะ
ยายให้รางวัลเลยนับถูกให้รางวัลเลย
5 6 7 8 9 10.
เอาใหม่เดินใหม่เดินใหม่เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
one เอ้ย ค่อยๆนับ CELINE เริ่มนับ one two three four five เร็ว
เอา 17 ก็ได้
17 เหรอ
71 72
น้องถอยมา เดี๋ยวนกเขาจิก
74 75 76 77 79
28 ด้วย
28 29 30.
โอเคถูกต้องค่ะน้องรู้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย บอด บอด
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าน้องวิ่งตามล้ม
ออกมา
น้องว่าอย่าวิ่งอย่าล้ม เออเออ นกเขามันกล้วยมานี่